สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันเสาร์นะครับพี่เจเลือกเกมเวลา 3 ทุ่มครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีอันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับไบรตันอันดับ 14 เชลซีมี 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดในลีกบุกแพ้แมนยูมา 1-2 นะครับกลางสัปดาห์เล่นคาราบาวครับบุกชนะลินคอนมา 2-1 สภาพทีมก็จะไม่มีโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูที่ติดโทษแบนนะครับแล้วก็ตัวเจ็บก็ลีวายโควิลลาเวียโคพาเมอร์เลียมดีแลบยังลงไม่ได้ ประตูก็จะเป็นยอร์เกนเซนนะครับแนวรับชาโลบาโฟฟาน่าแดนกลางเอนโซ เฟอร์นันเดสมอยเซสไกเซโดนะครับแนวรุกก็เอสเตวาเปโดเนโตชอเปโดครับในขณะที่ไบรตัน ก็มี 5 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเสมอสเปอร์มา 2-2 นะครับกลางสัปดาห์เล่นคาราบาวครับบุกถล่มบาร์นสลีย์มา 6-0 ครับฟาเบียนเฮสเลอร์ก็จริงๆสภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตัวเจ็บก็เป็นตัวเดิมๆตัวหลักๆคืนนี้ก็ลุยส์ดังฟานฮักเก้คุมเกมรับตรงกลางก็บาเลบ้าอายารีกรูด้านะครับแนวรุกมินเตคารุมิโตมะจอร์จิโอรุตแต่พวกนี้ครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบ้านใครบ้านมันนะครับเชลซีเปิดบ้านชนะ 4-2 บ้านไบรตันไบรตันถล่ม 3-0 ก่อนเกมเขามองเชลซีเป็นต่อครับเอาง่ายๆเล่นกลางสัปดาห์มาไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเชลซีอาจจะดูเหลื่อมก็จริงนะครับแต่พี่เกียรติมองว่าไม่ง่ายกับการที่จะชนะไบรตันครับโอ้เริ่มเล่นเอาง่ายๆว่าเหนียวแน่นมากขึ้นนะครับกระแสน้ำเลือดไหลไบรตันพี่เกียรติมองว่ามีโอกาสออกเสมอครับซื้อ 2 มุมวัดใจไบรตันจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์ไบรตันเป็นกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ